ชาวลัคนาราศีสิงห์มีดาวประจำตัวคือดาวอาทิตย์ ในเดือนกุมภาพันธ์นี้ดาวอาทิตย์จะได้ทำการโคจรย้ายราศีออกจากจุดที่เคยให้ผลเสียกับดวงชะตาแล้ว คือโคจรออกจากเรือนอริที่หมายถึงอุปสรรคปัญหาศัตรู ส่วนพระเคราะห์อีก3ดวงก็คือดาวอังคารดาวศุกร์และดาวเสาร์ ปรากฏการณ์ที่ดาวย้ายราศีในครั้งนี้จะมีผลอย่างไรต่อเรื่องการงานการเงินความรัก โชคลาภวาสนาและเรื่องต่างๆ มารับชมคลิปนี้กันนะครับสำหรับท่านที่เพิ่งเข้ามารับชมเป็นครั้งแรก อย่าลืมกดติดตามช่องอาจารย์ณกรไว้นะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคำพยากรณ์สำหรับคนทั้ง 12 ราศีแบบนี้ ในวันที่ 1 ถึงวันที่ 8 กุมภาพันธ์ ดาวศุกร์ยังคงโคจรอยู่ในเรือนอริ ซึ่งหมายถึงอุปสรรคปัญหาต่างๆ โดยดาวศุกร์สำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์เป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะอันหมายถึงเรื่องของอาชีพหน้าที่การงาน และเป็นดาวเจ้าเรือนสาชะ หมายถึงการมีปฏิสัมพันธ์กับสังคมหรือการคบเพื่อน อีกทั้งในเรือนของดาวศุกร์ก็ยังพบว่ามีดาวมฤตยูซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของการเปลี่ยนแปลงโคจรสถิตอยู่ณจุดนั้น การงานค่อนข้างจะเกิดปัญหาจากสาเหตุแห่งการสื่อสารที่เกิดความเข้าใจผิด การประสานงานระหว่างเพื่อนร่วมงานจะมีโอกาสผิดพลาดสูง งานอันใดที่ทำสำเร็จไปแล้วนะครับ มีโอกาสจะได้นำงานอันนั้นกลับมาแก้ไขใหม่ อีกทั้งยังต้องระมัดระวังความขัดแย้งกับเพื่อนร่วมงาน หรือเกิดศัตรูขึ้นในอาชีพสายงานของเรา เป็นอิทธิพลที่ดาวศุกร์นอกจากโคจรอยู่ในเรือนอริแล้ว ยังอยู่ในเรือนของดาวเสาร์ซึ่งเป็นพระเคราะห์คู่ศัตรู ที่กำลังโคจรเล็งกับลัคนาได้ดวงพินทุบาท โดยหลังจากวันที่ 8 กุมภาพันธ์ เวลา 9:02 น.เป็นต้นไป ดาวศุกร์จะได้ทำการโคจรย้ายราศี ในครั้งนี้ถือว่าเป็นการโคจรไปเล็งกับลัคนาได้ดวงพินทุบาทและกุมอยู่กับพระเคราะห์คู่ศัตรูอย่างดาวเสาร์โดยตรง พระเคราะห์คู่นี้ได้โคจรกุมกันอยู่ในเรือนปัตตนิอันหมายถึงเรื่องของความรักชีวิตคู่ชีวิตครอบครัวด้วยนะครับ ให้ระมัดระวังความผิดหวัง ความขัดแย้ง ความพลัดพราก การหลอกลวง เป็นช่วงที่ชาวลัคนาราศีสิงห์ซึ่งกำลังโสดอยู่ ไม่ควรจะเริ่มต้นคบหากับใครเป็นจริงเป็นจัง ในช่วงที่ดาวศุกร์โคจรให้ผลเสียกับดวงชะตา ดาวประจำตัวคือดาวอาทิตย์ก็ยังคงโคจรอยู่ในเรือนอริ ตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 13 กุมภาพันธ์ เวลา 9:26 น.ในช่วงดังกล่าวชาวลัคนาราศีสิงห์จะต้องเผชิญหน้ากับอุปสรรคหรือปัญหาต่างๆ พอสมควรเลย และชีวิตจะต้องวนเวียนอยู่กับการแก้ไขปัญหาต่างๆเหล่านั้น โดยดาวอาทิตย์เป็นสัญลักษณ์ของเกียรติยศชื่อเสียง ความมีหน้ามีตาในสังคมด้วยนะครับ เมื่อโคจรหลบมุมอยู่ในเรือนอริ จึงหมายถึงเรื่องของการมีโอกาสถูกดูหมิ่นดูแคลน ชื่อของเราจะถูกนำไปใส่ร้ายให้ความ และใช้อย่างผิดวัตถุประสงค์ ในช่วงที่ดาวอาทิตย์โคจรอยู่ในเรือนอริ ยังได้กลุ่มอยู่กับดาวอังคารซึ่งเป็นพระเคราะห์คู่ศัตรูอีกด้วย โดยดาวอังคารทำหน้าที่เป็นดาวเจ้าเรือนสุภะและเรือนพันธุ ให้ระมัดระวังความขัดแย้งกับผู้หลักผู้ใหญ่หัวหน้างาน ผู้บังคับบัญชา หรืออาจจะมีข้าวของเครื่องใช้ภายในบ้านเกิดการชำรุดเสียหาย มีโอกาสเกิดค่าใช้จ่ายขึ้นเกี่ยวกับเรื่องของการซ่อมแซมอสังหาริมทรัพย์ ไม่ว่าจะเป็นบ้านเรือนหรือยวดยานพาหนะ นอกจากนี้ยังต้องระมัดระวังอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นจากโลหะของมีคมหรือเครื่องจักรอีกด้วยนะครับ แต่หลังจากนั้นดาวอาทิตย์จะได้ทำการโคจรย้ายราศีหลุดออกจากเรือนอริ และหลุดออกจากการกุมกับดาวอังคารซึ่งเป็นพระเคราะห์คู่ศัตรูแล้วนะครับ ปัญหาและอุปสรรคที่เคยเผชิญหน้าก่อนหน้านี้ก็จะทุเลาเบาบางลงไป แต่ก็ถือว่าเป็นช่วงที่พักฟื้นนะครับ เพราะหลุดออกจากเรือนอริแล้ว ดาวอาทิตย์ยังคงโคจรได้ตำแหน่งปรเกษตร โดยในด้านที่ดีที่เห็นอย่างชัดเจนคือการย้ายแล้วไปกุมอยู่กับดาวพุธซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนกดุมภะและเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะหมายถึงเรื่องการเงินและโชคลาภ ดาวอาทิตย์และดาวพุธที่กุมกันอยู่นี้เป็นพระเคราะห์คู่การเจรจาหรือการสื่อสารนะครับ ชาวลัคนาราศีสิงห์ท่านใดที่อยู่ในสายอาชีพเกี่ยวกับการใช้คำพูด การติดต่อสื่อสาร การเจรจาการต่อรอง คนที่เป็นตัวกลางนายหน้าตัวแทนจะได้รับคุณประโยชน์จากปรากฏการณ์ที่ดาวอาทิตย์กุมอยู่กับดาวพุธ คนที่ไม่ได้อยู่ในสายงานดังกล่าว ก็พยายามใช้คำพูดให้เกิดประโยชน์กับชีวิต ไม่ว่าจะเป็นเรื่องส่วนตัวหรือเรื่องหน้าที่การงาน จะเป็นตัวดึงดูดเอาโชคลาภและรายได้เข้าสู่ชีวิตได้นะครับ โดยการใช้คำพูดก็ควรจะมีสติคอยควบคุมด้วยนะครับ เพราะดาวพุธด้านหนึ่งโคจรกุมอยู่กับพระราหู ซึ่งดาวพุธเกี่ยวกับการใช้คำพูด พระราหูเกี่ยวกับเรื่องของความผิดพลาดหรือความประมาท ถึงแม้ว่าดวงชะตาจะให้คุณเกี่ยวกับการสื่อสารก็ตาม แต่ถ้าไม่ได้มีความละเอียดรอบคอบคอยควบคุม จะส่งผลเสียตามมาในภายหลัง โดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องของตัวอักษรและเอกสารต่างๆ ถ้ามีความประมาทเลินเล่อจะมีโอกาสบานปลายกลายเป็นเรื่องของคดีความได้เลยนะครับ เพราะดาวพุธกับพระราหูได้ทำมุมตรีโกณร่วมธาตุไปถึงดาวพฤหัสบดี ซึ่งกำลังโคจรอ่อนแรงอ่อนกำลัง ดาวพฤหัสบดีก็เกี่ยวกับเรื่องระเบียบกฎเกณฑ์ข้อกฎหมายโดยตรงนะครับ และเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะกับดาวเจ้าเรือนมรณะ ในด้านที่เสียหมายถึงเรื่องของความประมาท ยิ่งถ้าใครกำลังมีคดีความหรือข้อพิพาทอยู่ในขณะนี้จะตกเป็นฝ่ายที่เสียเปรียบได้ แต่ในวันเดียวกันกับที่ดาวอาทิตย์ย้ายราศี คือในวันที่ 13 กุมภาพันธ์ เวลา 10:16 น.จะมีปรากฏการณ์ที่ดาวเสาร์ทำการย้ายราศี เป็นการโคจรหลุดออกจากการเล็งกับลัคนาที่ให้โทษเป็นพินทุบาทหมายถึงเรื่องของดวงแตก ย้ายราศีเข้าไปหลบมุมอยู่ในเรือนมรณะ อิทธิพลของดาวเจ้าเรือนอริอย่างดาวเสาร์ที่เคยเล็งกับลัคนาก็จะทุเลาเบาบางจางคลายลงไป ทำให้ปัญหาหรืออุปสรรคความเหน็ดเหนื่อยในชีวิตลดน้อยลง แต่ด้วยความหมายของดาวเสาร์ซึ่งเป็นบาปเคราะห์เป็นดาวเจ้าเรือนอริ หมายถึงอุปสรรคปัญหาต่างๆ เข้าสู่เรือนมรณะ กลับกลายเป็นว่าชาวลัคนาราศีสิงห์จะต้องระมัดระวังดูแลสุขภาพของตนเองเพิ่มขึ้น พระเคราะห์ลำดับสุดท้ายก็คือดาวอังคารครับ ที่ทำการโคจรย้ายราศีหลุดออกจากตำแหน่งมหาอุดในเรือนอริ เป็นการโคจรไปเล็งกับลัคนา ปรากฏการณ์นี้มีทั้งให้คุณและให้โทษกับดวงชะตานะครับ ในส่วนที่ให้คุณกับดวงชะตา ดาวอังคารเป็นสัญลักษณ์ของความกล้าแข็ง ความขยัน ความกระตือรือร้น เป็นพระเคราะห์ธาตุลมที่เมื่อย้ายราศีแล้วได้ไปกุมอยู่กับพระราหู ซึ่งก็เป็นธาตุลมสถิตอยู่ในราศีธาตุลม จึงทำให้ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีสิงห์ซึ่งสถิตอยู่ในราศีธาตุไฟ ได้รับกำลังของธาตุลม เป็นตัวเสริมกำลังวาสนาดวงชะตาให้ต้านทานอิทธิพลร้ายจากเรื่องต่างๆที่เข้าสู่ชีวิตได้ อีกทั้งดาวอังคารก็ได้ไปกุมอยู่กับดาวพุธ ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนกดุมภะและลาภะเกี่ยวกับรายได้การเงินหรือโชคลาภ โดยที่ดาวพุธเป็นสัญลักษณ์ของการวางแผนหรือการใช้ความคิด ใช้ปฏิภาณไหวพริบ ดาวอังคารเกี่ยวกับเรื่องของการลงมือทำหรือการตัดสินใจนะครับ เพราะข้อคู่นี้เมื่อโคจรกลุ่มกันและเล็งกับลัคนา ชาวลัคนาราศีสิงห์จึงมีโอกาสที่จะได้ลงมือทำในสิ่งที่ตนเองเคยคิดวางแผนมาเป็นระยะเวลานาน และอีกทั้งจะส่งผลดีในฐานะที่ไปกุมอยู่กับดาวศุกร์เป็นพระเคราะห์คู่มิตร ก็ถือว่าจะส่งผลดีเกี่ยวกับเรื่องของการงาน แต่ส่วนที่ต้องระมัดระวังไว้ยังคงเป็นเรื่องของความขัดแย้งกับผู้หลักผู้ใหญ่หรือหัวหน้างาน เพราะเมื่อดาวอังคารย้ายราศีไปแล้ว ได้ไปกุมอยู่กับดาวอาทิตย์ซึ่งเป็นพระเคราะห์คู่ศัตรู จากปรากฏการณ์การย้ายราศีของพระเคราะห์ทั้ง 4 ดวงในเดือนกุมภาพันธ์นี้ จะสังเกตเห็นว่าไปเล็งกับลัคนาเสียส่วนใหญ่ ก็ถือว่าจะให้อิทธิพลต่อดวงชะตาของชาวลัคนาราศีสิงห์อย่างชัดเจน ในกลุ่มดาวที่เล็งกับลัคนา มีทั้งพระเคราะห์คู่ศัตรู มีทั้งคู่สมพล คู่มิตร คู่ธาตุ ปะปนกัน ทำให้เป็นช่วงที่ชาวลัคนาราศีสิงห์จะต้องรับมือกับเรื่องราวมากมายที่เข้าสู่ชีวิต มีทั้งด้านดีและด้านที่จะต้องระมัดระวังไว้ โดยการทำบุญสร้างกุศลเพื่อเป็นการเสริมดวงชะตาตามหลักวิชาโหราศาสตร์ไทย อาจารย์ยังคงแนะนำให้ทำบุญในหมวดของดาวอาทิตย์ ซึ่งเป็นดาวประจำตัวที่โคจรหลุดออกจากเรือนอริแล้ว แต่ก็เข้าสู่ตำแหน่งปรเกษตร เรียกว่าปัญหาต่างๆทุเลาเบาบางจางคลายลงไป แต่ก็ยังเป็นช่วงที่พักฟื้น การสร้างกุศลในหมวดนี้ก็จะเกี่ยวกับเรื่องของแสงสว่างนะครับ เช่นการบริจาคค่าไฟฟ้า ไม่ว่าจะให้กับองค์กรการกุศลหรือถวายให้กับวัดวาอาราม หรือแม้กระทั่งการให้สติปัญญากับคนที่กำลังมีปัญหา ก็ถือว่าเป็นแสงสว่างส่องนำทางชีวิต การจุดประทีปบูชาคุณพระรัตนตรัย หรือบูชาคุณของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่เรานับถือ การทำบุญใส่บาตรพระจำนวน 6 รูป ซึ่งถือว่าเป็นกำลังของพระอาทิตย์หรือดาวอาทิตย์ในทางโหราศาสตร์ไทย หรือใช้เงินจำนวน 6 บาท หรือ 6 หารลงตัว เช่น 6 บาท 12 บาท 18 บาท 60 บาท 600 บาท อันนี้ขึ้นอยู่กับกำลังทรัพย์ของแต่ละคน ไปทำบุญด้วยหลอดไฟฟ้า การระลึกนึกถึงคุณของพระปางถวายเนตร ซึ่งเป็นปางที่มีความสัมพันธ์กับพระอาทิตย์ในทางโหราศาสตร์ไทย เป็นพุทธานุสติ ทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็สามารถเลือกทำได้ตามความพร้อมของแต่ละคนนะครับ โดยถ้าในดวงชะตากำเนิดของใครมีดาวอาทิตย์ คือดาวประจำตัว โคจรในจุดที่เข้มแข็งณขณะที่เกิด ก็ถือว่ายิ่งจะเป็นการเสริมดวงชะตาได้เป็นอย่างดี เช่นดาวอาทิตย์โคจรเป็นเกษตราธิบดี เป็นตำแหน่งมหาอุดเป็นต้น ใครที่ยังไม่เคยตรวจดวงชะตากำเนิดเปรียบเทียบกับดาวจรในปัจจุบันนี้นะครับ ก็สามารถปรึกษาทางดร.สุภัคชญา บุญเฉลียว ตามรายละเอียดที่ขึ้นอยู่บนมุมล่างซ้ายของหน้าจอนี้ได้เลยนะครับ ซึ่งอาจารย์มีค่าครูด้วยนะครับ ในท้ายนี้ก็ขอให้คุณงามความดีทั้งหลายที่ทุกท่านตั้งจิตตั้งใจทำไว้ดีแล้วนะครับ จงมาส่งผลให้กำลังดวงชะตาวาสนาเพิ่มขึ้น มีความสุข มีความเจริญ ก้าวล่วงข้ามพ้นอุปสรรคปัญหา หนี้สินศัตรูคดีความอุบัติเหตุเพศภัย โรคภัยไข้เจ็บ อำนาจเล่ห์ร้าย คุณไสยมนต์ดำ อัปมงคลทั้งปวง กระทั่งประสบกับความสำเร็จในสิ่งที่ตนเองปรารถนาทุกๆประการครับ